คลองเตยชุมชนต้นแบบรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสุขภาวะ การลงพื้นที่ชุมชนต้นแบบคลองเตยและประชุมคณะกรรมการกำกับทิศทางและแผนงานพัฒนาขีดความสามารถด้านสาธารณสุข รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบสุขภาพชุมชน ในการเตรียมความพร้อมและรับมือกับภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข
ในช่วงโควิดเนี่ย ที่เกิดการระบาดแล้วก็มีผู้คนเนี่ยที่ต้องเจ็บป่วยมาก เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับนั่นทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กำลังภาครัฐเองกำลังคนกำลังหน่วยบริการเองเนี่ยเมื่อไม่เพียงพอแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องช่วยเหลือและพึ่งพากันเอง นั้นด้วยความที่เขาสามารถรอดจากวิกฤตนั้นมาได้เนี่ย ที่สามารถช่วยชีวิตคนช่วยเหลือคนได้เป็นจำนวนมากในชุมชนเนี่ยโดยเรียกว่าอาจจะมีส่วนข้างนอกเนี่ยได้มาช่วยสนับสนุนด้วยแต่ว่าความสำเร็จและการที่ ทำให้เขาผ่านวิกฤตนั้นมาได้เนี่ยด้วยความเข้มแข็งและมีบทเรียนที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องทีเดียวที่เราคิดว่า ถ้าจะเป็นประโยชน์และสามารถที่จะยกระดับ ให้เขาสามารถจัดการ ร่วมกันนะครับในการที่จะรับมือกับวิกฤตที่จะมาในครั้งต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเป็นระบบนะและก็จะทำให้ตรงนี้เกิดความยั่งยืน
นายแพทย์วิรุณลิ้มสวาทหัวหน้ากลุ่มสำนักวิจัยสังคมและสุขภาพ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ บอกเกี่ยวกับความรู้ที่สำคัญคือ ความรู้ที่อยู่ในตัวคน โดยเฉพาะในชาวบ้านจึงต้องมีเครื่องมือช่วย เราจึงเป็นตัวเสริมช่วยชาวบ้านคือทางชุมชน มีความรู้ที่เหมาะสมกับบริบทในตัวเองอยู่แล้ว ทางเราจึงจำเป็นที่จะต้องดึงเอาความรู้นั้นออกมา
สิ่งที่เราทำจากโครงการนี้ก็คือว่าเราใช้กระบวนการที่ให้ชาวบ้านเขาทบทวน นะครับ ทบทวนว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วมาคลี่มันออกด้วยแนวคิดของระบบสุขภาพ ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างทำให้เขาได้เห็นนะว่าไอ้ที่เขาทำได้เนี่ยมันมีอะไรที่เขาใช้ มีทรัพยากรอะไรหรือมีทุน อย่างไหนแล้วก็ใช้ความรู้แบบไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้ความรู้จำนวนหนึ่งมา แล้วก็ค่อยๆสะสมไป แต่อีกส่วนหนึ่งคือเราจะได้กระบวนการที่เอาไปใช้กับที่อื่นๆได้
นางสาวสายทิพย์อนันต์นินเลขานุการชุมชนกล่าวว่า ช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาดช่วงแรก ทางชุมชนรวมตัวกัน สร้างครัวกลางทำอาหารส่งให้กับคนในชุมชน ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เครื่องอุปโภคบริโภค ทางศูนย์จะจัดหาส่งให้ถึงบ้านเพื่อดูแลรักษาอาการเบื้องต้น
ก็เรารู้ไงว่า ที่ติดเชื้อเนี่ยต้องอยู่บ้านอยู่แต่ในบ้านเท่านั้นมาเดินเพ่นพ่านไม่ได้จะไปซื้ออะไรก็ไม่ได้ ก็เลยเริ่มว่าเราต้องหาส่วนเนี้ยมาให้เขาคือไม่ให้เขามาเดินเพ่นพ่านไม่ให้เขาแพร่เชื้อคือเราต้องเตรียมอาหารให้เขาเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น3เวลาหรือว่าเขาต้องการอะไรเราต้องหาให้เขาถ้าบ้านไหนที่มีเด็กเราต้องหาแพมเพิร์สหานม ทุกอย่างแล้วก็มีผู้ติดเตียงเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องหาแพมเพิร์สหาน้ำ แล้วเราก็ต้องหายาให้เขาไป ดูแลสุขภาพเขาด้วย
นางชลดาบุญมากประธานชุมชนกล่าวว่าการทำโครงการการเก็บขยะในชุมชนเพื่อต่อยอดจากสถานการณ์โควิด -19 เห็นความสำคัญของเด็กที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุจะทำอย่างไรให้ชุมชนน่าอยู่พร้อมทั้งมีสุขภาพดี
ตอนนี้ในส่วนของระบบของสุขภาพชุมชนของเราเนี่ย มันมีสองฝั่ง การที่เป็นชุมชนริมคลองวัดสะพานของเราอะด้วยสภาพ ลักษณะของชุมชนมันเป็นชุมชนสองส่วนนะคะ การจัดการบริหารก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นความสำเร็จของชุมชน เรามองไปข้างหน้าว่าคนรุ่นหลังที่จะมาต่อจากเราเนี่ยสามารถที่จะทำต่อจากเราได้ ไม่ว่า support ในด้านเรื่องเอกสาร ในด้าน ความรู้ความสามารถของแต่ละคนนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะนำร่องให้กับชุมชนพากันสำเร็จไปด้วยดีค่ะ